มาถึงคิวของเจ้าตัว Kamen Rider เอสปาด้า บ้างนะครับ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้าตัว Lamp do Alangina Wonder Ride Book แล้วก็ Raimeiken Ikazuchi นะครับ สาเหตุที่ผมต้องหยิบมันมาแบบนี้เพราะว่ามันใส่ดาบปุ๊บดาบมันตั้งไม่ได้นะครับ มาในส่วนของอุปกรณ์แปลงร่างของเจ้าตัว Kamen Rider เอสปาด้า นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย Lamp do Alangina Wonder Ride Book นะครับ แล้วก็ Raimeiken Ikazuchi Emblem นะครับผม อย่างที่รู้กันว่าเจ้าตัว Seiken Sword Driver เนี่ย มันแปลงร่างได้ถึง 3 ตัวเลย ก็ขึ้นอยู่กับ Wonder Ride Book แล้วก็ Emblem ที่เราใส่นะครับ คิวของวันนี้ก็จะเป็นคิวของเจ้าตัว เอสปาด้า แล้วเป็นตัวสุดท้ายในเซตนี้ เอาจริงๆอ่ะมันก็จะมีร่างฟอร์มของ เอสปาด้า ที่เป็นร่างอาลาดินอีกฟอร์มหนึ่งที่มันใส่อีก emblem หนึ่งนะครับ แต่เราไม่ขอพูดถึงแล้วกันเพราะสุดท้ายมันก็คือเจ้าตัวของเอสปาด้าอยู่ดีอ่ะโอเคเช่นเดิมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเจ้าตัว Sword Driver ก่อนนะครับ อ่ะตอนนี้มันก็ยังจะเป็นของไคเคนอยู่นะ เป็นไฟสีแดงเนาะแต่ถ้าเป็นของซุยเซเคนมันก็จะเป็นไฟสีน้ำเงินนะครับ ส่วน Raimeiken แน่นอนครับ จะออกเหลืองๆนะ เสียงฟันก็จะออกแนวแบบ เสียงแบบเสียงสายฟ้าช็อตหน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้นประมาณนั้น ในส่วนของ Lamp do Alangina Ride Book นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เหมือนเดิมเลยเหมือนกับไอ้2เล่ม 2 ตัวที่ผมเคยรีวิวเลยแค่เสียงกับ sound ต่างกันแค่นั้นเอง
ランプド・アランジーナ。とある異国の地に古から伝わる不思議な力を持つランプがあった。
อ่ะโอเค รายละเอียดก็เช่นเดิมนะครับ ก็หน้าหนังสือมันก็จะบอกว่าเจ้าตัวนี้ควรอยู่ในสล็อตที่เท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้าตัว Lamp do Alangina ก็อยู่สล็อตสุดท้ายเลยก็คือเรื่องเล่าปรัมปราหรือนิทานต่างๆ นานานั่นเองนะครับผมโอเค เรามาแปลงร่างเป็น Kamen Rider เอสปาด้า กัน โอ้เสียง standby อย่างมันอะผมบอกเลย
雷鳴剣雷が交わる時、稲妻の剣が光り輝く。
ในส่วนของหน้าหนังสือเวลาเปิดมานะครับ อันนี้ก็จะไม่เห็นหน้าของไรเดอร์เลย ก็จะเป็นแขนอย่างเดียว สาเหตุที่ควรจะใส่หนังสือให้ตรงสล็อตเวลามันใส่พร้อมกัน 3 เล่มนะครับ มันก็จะเป็นตัวแทนของแขนซ้ายแขนขวาแล้วก็ตรงกลางของไรเดอร์นั้นๆนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นกิมมิคหนึ่งที่create ดีเหมือนกันสำหรับเจ้าตัว DX Seiken Sword Driver นะครับ โอเค มาใช้ท่าไม้ตายกัน เสียง BGM Standby ก็ต่างเหมือนกันครับ
イカズチ抜刀アランジーナ必殺切りサンダー。必殺読破。アランジーナ必殺撃サンダー。アランジーナ、うんふむ、習得一戦。アランジーナ、うんふむ、習得二戦。アランジーナ、なるほどなるほど。習得三戦。ランプドアランジーナ。とある異国の地に古から伝わる不思議な力を持つランプがあった。イカズチ抜刀。イカズチ一殺。ランプの精と雷鳴剣イカズチが交わる時、稲妻の剣が光り輝く。必殺読破。イカズチ抜刀アランジーナ必殺切りサンダー。
และนี่คือลูกเล่นทั้งหมดของเจ้าตัว Dx Lamp do Alangina Wonder Light Book แล้วก็ Raimeiken Ikazuchi Emblem นะครับผมหรืออุปกรณ์แปลงร่างของเจ้าตัว Kamen Rider เอสปาด้า Rider คนที่ 3 ของ Saber นั่นเองครับผม ส่วนตัวแล้วมันก็ไม่ค่อยแตกต่างอะไรกับของเจ้าตัว Saber แล้วก็ของเจ้าตัว Blaze เลยนะครับ เพียงแต่ว่าจะแตกต่างกันที่เสียง ของหนังสือเองหรือแม้กระทั่งเสียง Standby BGM ของแต่ละตัวเองก็ตาม จะสังเกตเห็นได้ว่าทั้งไคเคนซุยเซเคนแล้วก็ Raimeiken เสียงมันก็จะแตกต่างกันไปเพื่อสร้างความแตกต่างให้กับคาเมนไรเดอร์ตัวนั้นๆนะครับ ถ้าเสียงมันเหมือนกันอ่ะมันก็ดูไม่สมกับเป็นคาเมนไรเดอร์อีกตัวหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยน driver นั่นเอง โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Toys and Review ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าผมจะเอา DX ชิ้นไหนมารีวิวก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย